ตอนนี้ผมก็เจอไอโซพอดที่ผมตามหาแล้วนะครับ มาเจอขอนหนึ่งนะครับที่น่าจะมีแล้วก็มีจริง ๆ ด้วยนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มาก ก็
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปวิดีโอการที่ผมพาทุกคนนะครับไปเดินหาไอโซพอดในป่าพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับแล้วก็เป็นป่าชายเลนด้วย แต่ในบรรยากาศนะครับไม่ค่อยเห็นสัตว์อื่นๆมากมายเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหมาะสมกับเขานะครับบางทีเราอาจจะได้เห็นเสือปลานะครับปรากฏอยู่ที่นั่นเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกตะกองนะครับตัวใหญ่ๆมากมายเลยและอาจจะมีปลาตีนหรือว่างูชนิดต่างๆนะครับที่เราสามารถพบเห็นได้แล้วก็แปลกตามากเลยในบริเวณนั้นนะครับ รวมถึงที่นี่นะครับก็เป็นที่ที่ผมพบเจองูผ้าคีริ้วนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับแต่ผมจะยังไม่ทำคลิปไปตามหาเขานะครับเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่สะดวกไปแล้วนะครับถ้าผมสะดวกไปเมื่อไหร่รับรองว่าผมจะพาทุกคนนะครับไปตามหางูผ้าคีริ้วอย่างแน่นอนนะครับและถ้าอยากให้ผมไปหาได้เร็วมากแค่ไหนนะครับผมก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์นะครับหรือว่ากด Subscribe ช่องผมนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปหรือว่าไปตามหาน้องงูผ้าคีริ้วนะครับและสำหรับการไปเดินครั้งนี้นะครับก็ประสบความสำเร็จมากเลยเพราะว่าผมก็ได้น้องไอโซพอดซึ่งเป็นไอโซพอดพาตินนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมนะครับไปเดินสำรวจแล้วก็ได้เขามาโดยบังเอิญประมาณ3ตัวนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่ต่างเพศกันนะครับหรืออาจจะเป็นเพศเดียวกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่เห็นลูกของเขาที่ออกมาเลยนะครับเพราะปกติลูกของเขาต้องออกมาแล้วอย่างเช่นในกระปุกนี้นะครับที่ผมนำมาจากการเดินที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเขาได้ออกลูกเต็มกระปุกเลยนะครับและสำหรับไอโซพอดพาตินตัวนี้นะครับก็จะมีรูปร่างหน้าตาอย่างที่เห็นเลยนะครับเขาก็จะมีสีที่เข้มนะครับแล้วก็จะมีเส้นสีออกสนิมนะครับพาดกลางลำตัวจนถึงรอบๆบริเวณกรอบของเปลือกเขาเลยนะครับก็จะมีสีออกสนิมนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพาตินเขานะครับและพาตินตัวที่ผมเจอนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเป็นพาตินชนิดไหนนะครับเพราะพาตินนะครับมีอยู่ด้วยกันหลายชนิดนะครับอย่างเช่น SP ทุ่งสงนะครับซึ่งจะพบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะที่นั่นเลยนะครับโอเคผมก็จะเอาน้องเขาวางไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมาบอกให้ทุกคนรู้จักชนิดที่2ที่ผมเจอกันนะครับชนิดที่2ที่ผมเจอก็เป็นไอโซพอดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นไอโซพอดนะครับตัวเล็กๆนะครับสีขาวจั๊วเลยนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นลูกไอโซพอดหรือว่าเขาโตแค่นี้นะครับเพราะว่าในบริเวณที่ผมหานะครับก็จะมีไอโซพอดทรายนะครับกระจายอยู่เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมีลำตัวขอบสีส้มแต่ที่นี้ผมไม่ได้พามาด้วยนะครับก็เลยจะไม่มีภาพให้ทุกคนได้เห็นนะครับ แต่ตัวน้องตัวนี้นะครับมีขนาดเล็กตัวสีขาวจั๊วเลยนะครับซึ่งเหมือนกับ Oreo Crumble มากเลยนะครับแต่ Oreo Crumble เขาจะมีสีดำแซมด้วยนะครับแต่นี่จะเป็นตัวที่สีขาวจั๊วเลยซึ่งผมได้มาที่จำนวนน้อยมาก ถ้าโชคดีนะครับเขาก็จะเป็นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ขยายพันธุ์ให้ผมได้เห็นต่อได้นะครับว่าเขามีลักษณะหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะครับ โอเคและสำหรับตัวที่3นะครับที่ผมเจอนะครับก็จะเป็น แมลงโย่งนะครับหรือว่าแมงโหย่งนั่นเองนะครับตามที่หลายคนเรียกหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษนะครับที่ชื่อว่า Harvest Man หรือว่านักเก็บเกี่ยวนะครับเพราะว่าน้อง Harvest Man เนี่ยตามชื่อเลยนะครับเขาจะเป็นผู้ย่อยสลายนะครับหรือว่านักเก็บเกี่ยวนะครับในเก็บเกี่ยวในที่นี้ก็คือเก็บเกี่ยวซากแล้วก็สิ่งของเหลือต่างๆนะครับที่สามารถย่อยสลายและก็กินได้นะครับอย่างพวกใบไม้ผลไม้หรือว่าจะเป็นซากพืชเป็นซากสัตว์ต่างๆนะครับอย่างเช่นปลาหรือว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในบริเวณนั้นแล้วก็เขาได้ตายลงนะครับโอเคและสำหรับชนิดที่ผมเจอนะครับก็จะเป็นชนิดที่มีก้ามนะครับซึ่งแมงโหย่งหรือแมงโย่งเนี่ยนะครับจะมีหลายชนิดมากเลยนะครับและชนิดที่ได้รับความนิยมนะครับก็จะเป็นชนิดที่มีสีสันฉูดฉาดนะครับอย่างที่มีสีส้มบ้างหรือว่าจะเป็น Rabbit Harvest Man นะครับซึ่งจะมีหน้าตาคล้ายกับกระต่ายมากเลยนะครับและสำหรับชนิดสุดท้ายนะครับก็คือน้อง Amphipod นั่นเองนะครับซึ่งมีหน้าตาที่แปลกมากเลยนะครับชื่อที่ทุกคนหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการที่รู้จักกันในไทยก็คือกุ้งเต้นนะครับไม่ใช่กุ้งเต้นที่เอามาบีบมะนาวแล้วกระโดดนะครับคนละกุ้งเต้นกันนะครับนี่ก็จะเป็นสัตว์ตระกูลครัสเตเชียนเหมือนกันนะครับซึ่งมีหน้าตาคล้ายๆไอโซพอดนะครับแต่เขาจะออกไปในทางกุ้งนะครับแล้วเขาก็จะมีความสามารถพิเศษคือจะงอตัวเป็นตัว U นะครับแล้วก็ดีดตัวเหมือนตัวหมัดเลยนะครับแต่เขาไม่ได้ดูดเลือดนะครับก็จะเก็บกินจุลินทรีย์หรือว่าพวกใบไม้แห้งเก็บเป็นผู้ย่อยสลายเช่นเดียวกับ ไอโซพอด และ Harvest Man ตัวนี้นะครับซึ่งผมก็ได้เขามา2สีนะครับซึ่งเป็นสีดำกับสีส้มนะครับแล้วก็ขนาดที่ใหญ่มากเลยนะครับน้องพวกนี้นะครับและเดี๋ยวผมนะครับอาจจะมาทำคลิปนะครับจัดโหลใบนี้นะครับซึ่งเป็นโหลที่ผมเอาไว้ดูเวลาทำงานนะครับให้กับน้อง Amphipod หรือว่าน้องกุ้งเต้นของเรานะครับและสำหรับใครที่อยากเห็นผมจัดโหลให้กับน้อง Amphipod ของเรานะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับในการจัดบ้านให้กับน้อง Amphipod ของเรานะครับแล้วก็สำหรับใครที่กด Subscribe ไปแล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดคลิปต่อๆไปของผม โอเคสำหรับน้องที่ผมเจอนะครับก็จะมีเท่านี้นะครับและสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นพวกปลานะครับก็ยังเป็นปลาที่ไม่ได้เยอะจนพอสมควรนะครับเพราะว่าผมเคยเห็นปลาที่แปลกตาแล้วก็เยอะมากกว่านี้นะครับในแหล่งน้ำนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าถึงช่วงที่แล้งนะครับหรือว่าน้ำแห้งมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าในแหล่งน้ำแบบนี้นะครับมีปลาหรือว่ามีสิ่งมีชีวิตประเภทปูหรือกุ้งหน้าตาแปลกๆอะไรนะครับอยู่ในลำธารน้ำนั้นอีกหรือเปล่านะครับหรือผมอาจจะพาทุกคนนะครับไปดูสิ่งมีชีวิตในป่าชายเลนนี้อีกเช่นเคยนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายชนิดที่เราไม่ได้เห็นกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเราจะเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคและสำหรับวันนี้นะครับผมเทนสุเกะนะครับ ต้องขอตัวมาพาน้องไอโซพอด Platin นะครับลงไปอยู่ในบ้านใหม่หลังนี้ของเขาก่อนนะครับและสำหรับคนที่ชอบนะครับอย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งก่อนหน้านี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะนำเสนอหรือว่าพาทุกคนนะครับไปรู้จักกับน้องชนิดไหนหรือว่าพาไปจัดกล่องให้กับน้องแบบไหนหรือว่าจัดยังไงนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับการอยู่อาศัยของน้องนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเทนสุเกะจากช่อง Exo keeper ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ